นี่คืออาหารสุดหรู แต่หน้าตาเป็นเพียงแค่ไข่ดาว พวกเขาลองชิมก็พบว่ามันคือซอสมะม่วง และไข่ขาวก็คือวุ้นกะทิ เขารู้ทันทีว่าเชฟที่ทำเมนูนี้ไม่ใช่เชฟทั่วๆไป แต่เป็นเชฟที่มีฝีมืออย่างมาก และเมนูต่อไปต้องทำให้เขาตกใจยิ่งกว่าเดิม เพราะมันคือกระถางต้นไม้ แต่เมื่อคนเสิร์ฟรดน้ำใส่กระถาง ต้นไม้ก็ค่อยๆ โตขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แต่เทียนฉี่กลับไม่พอใจ และได้เข้ามาต่อว่าเชฟในครัว เพราะเขาอยากมาทานอาหารไม่ได้อยากดูมายากล แต่เชฟไม่ได้รู้สึกโกรธ กลับอธิบายว่าอาหารตะวันตกยังสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆ ขณะอาหารจีนยังคงล้าสมัย เชฟได้หยิบเนื้อวากิว เอ ห้า มา และท้าเทียนฉี่ให้ทำอาหาร เขาตอบรับคำท้าแบบไม่คิดเลย เขาเริ่มหั่นต้นหอมเป็นชิ้นๆ และได้ใส่ลงไปในเตาทอด หลังจากเขาหยิบเนื้อวากิวมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ระหว่างนั้นเขาจะคอยสังเกตต้นหอมที่กำลังทอดอยู่เสมอ จากนั้นเขาก็นำต้นหอมลงมาผัดในกระทะร้อน และคลุกเคล้ากับเหล้าจีน ต่อด้วยผัดเนื้อให้สุกพอดี แต่เชฟก็รู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไป เชฟจึงได้แสดงการทำอาหารแบบตะวันตกให้ดู โดยการนำเนื้อวากิวมา burn ด้วยไฟแก๊สกระป๋อง ให้เนื้อมีความชุ่มฉ่ำด้านใน แล้วหั่นจัดวางในจานอย่างพิถีพิถัน จากนั้นเขาได้นำฝาครอบแก้วมาปิดจาน และนำผิวไม้ชนิดมาเผาเพื่อรมควันเนื้อวากิวให้มีกลิ่นที่หอมและเป็นเอกลักษณ์ เชฟได้ยื่นให้เทียนฉี่ เขาก็ลองสัมผัสกลิ่นของเนื้อ เทียนฉี่ก็รู้ว่าตัวเองพ่ายแพ้ แล้วรีบเดินออกไป เชฟเกิดความสงสัยในอาหารของเทียนฉี่ จึงลองชิมดู ก็พบว่าเนื้อยังมีความฉ่ำและอร่อยมาก เขารู้สึกผิดที่ตัวเองดูถูกอาหารจีน